สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการสุ่มเอ่อ skin ของโทเซนนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เราดองได้ สองร้อยสิบ กุญแจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และซึ่งปัจจุบันวันนี้เอ่อมันหมดแล้วที่จะหาเพราะว่าหลังจากเอ่อกิจกรรมสุ่มอ่ะมันจะอยู่อีกประมาณ สอง วันนะถ้าจะไม่ผิดอยู่อีก สอง วัน ซึ่งถ้าใครจะ หาจากอันนี้เราต้องเติมแพ็ค แพ็คอันนี้อย่างเดียว ซึ่งณปัจจุบันนะตั้งแต่กิจกรรมมันมาพวกเนี้ยมันจะมีกิจกรรมให้หาคือกิจกรรมที่ตีกับคนนู้นแล้วก็จะมีให้หาจากกุญแจนี้ ซึ่งผมก็นั่นแหละรวบรวมจากสองทางมา จนได้ตอนนี้ สองร้อยสิบ กุญแจ ก็ถ้าใน สองร้อยสิบ นี้ไม่ได้เราก็อาจจะต้องไปเติมเอาแพ็คอันนั้นเพิ่มนะเพื่อเอามาเปิด skin เอาโทเซนที่ผมจะเปิดให้ได้นี่คือผมกลัวมันจะไม่รีมาเหมือนงินอย่างที่เคยบอกไปแล้วมา เดี๋ยวมาจัดกันก่อนซึ่งรางวัลแรกเราจะเอาเป็นหินอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองผมจะเอาเป็นหินอันนี้ชั้นสามผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันก็มันแล้วแต่ว่าคนขาดอันไหนก็เอานั้นนะมาขอให้มันได้ในสองร้อยสิบดอกได้เถอะสองร้อยสิบดอกมันไม่รู้ว่าเปิดได้กี่ครั้งประมาณเจ็ดสิบครั้งได้มั้งมา จัดไปเฮ้ยโห เย็ดแค่อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดเอาว่ะรอบแรกก็เอาแล้วว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยขอถึงแบบ skin โทเซนก่อนหลังจากนั้นมันจะเอาเกลืออะไรมาก็ได้ขอแบบขอ skin โทเซนก่อนในสองร้อยสิบดอกอันนี้หลังจากนั้นถ้ามันเหลือสมมติเปิดแปด แปดครั้ง ไปถึง skin โทเซนอย่างเงี้ย อันที่เหลือนี่คือแบบร้อยร้อยกว่าดอกนี่คือเอาเกลือไปได้เลยจะไม่บ่นเลยสักคำนะขอให้มันได้ภายในสองร้อยสิบนี้แล้วกันมา เอาว่ะมือทองคำว่ะ โอเคห่วยห่วยมาก โอเคเอ้ยถือว่าได้อยู่นะสามสามที จัดไปสวยๆ ไป เราจะเอาไปชั้นถัดไปก่อนอันนี้เอาเป็นอันนี้นะ เราขาดแคลนอันนี้อยู่ที่จริงผมขาดแคลนอยู่แค่ หินวิญญาณกับไอ้ที่เป็นอัพไอ้สีม่วงๆอันเมื่อกี้สองอันที่เหลือเรายังพอมีอยู่อันเนี้ยความเร็วตอนนี้ผมความเร็วอันดับหนึ่งแล้วก็เลยผมเลยไม่ซีเรียสอันนี้เพราะยิ่ง meta ปัจจุบันเนี่ยความเร็วเยอะ เอ่อความเร็วมากหรือน้อยโอกาสชนะมันก็ค่อนข้างมีเหมือนกันผมความเร็วเยอะกว่าแต่ผมตีอันดับสองอันดับสามอันดับสี่บางทีผมก็แพ้ก็มีส่วนในหินนั้นเนี่ยผมว่าเอาไปมันก็กว่าจะอัพสุดอ่ะมันค่อนข้างยากมันแทบไม่มีสุดเลยด้วยซ้ำส่วนอันนี้เรามีอยู่ประมาณร้อยอันละเพราะฉะนั้นเราก็เลยข้ามไปก่อนที่ต้องการคือสองอันนี้มาอันนี้จะเป็นชั้นสามเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย ไม่อยากให้มันอยู่ขอบนอกเพราะว่าปกติผมจะไม่ค่อยเปิดขอบนอกก่อน โอโน โอเคเฮ้ยดีนะมาเปิดขอบนอกถึงได้ถ้าเปิดขอบในขอบในหมดก่อนแล้วเวรกรรมแน่นอนโอเคปะชั้นสี่ ชั้นสี่ ชั้นสี่ ไม่เปิดไปลุ้นไปอย่างกับลุ้นหวยเลย <laughs> ต่อไปจะเป็นอโลนิโล ผมจะเอาอโลนิโลสองชั้นนะ ก็คือเราจะเอา ตอนนี้ผมมีสามดาว เราจะเอาสองชั้นมาปลดเป็นสี่ดาว แล้วก็ถ้าจะเอาห้าดาวเดี๋ยวรอไปในอนาคตแล้วกัน ยังไม่รู้ว่ามันจะมีหามาจากส่วนไหนอีก แต่ก็นั่นแหละ เอา เอาแค่นี้ก่อน ส่วนอันอื่นก็เอา เอาเศษแดง เดี๋ยวเอาแผ่นไว้ก่อน อันนี้แผ่นไว้ก่อนแล้วกัน เอานี้สองอัน มันมีโอกาสถึงกี่ชั้นนะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค อันนี้ อันนี้ชั้นสี่ใช่ไหม สี่ ห้า หก มีโอกาสสามชั้น โอเค อันนั้นเป็น มีโอกาสสามอันก็อโลนิโลสอง แล้วก็เศษแดงหนึ่ง เป็นสาม ส่วนชั้นที่เจ็ดเราก็แน่นอนแล้วเราเอาของกิมจอ แล้วชั้นที่แปดก็อันนั้น ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์นะว่าเราจะเอาไหน เอา เอาอันนี้ให้มันรอดก่อน มา เราเมื่อกี้มันอยู่ขอบนอกไปแล้วอะ รอบนี้เอาขอบในอีกทีนึงแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละ เอ้ย ถ้าขอบในไม่มีนี่ซวยหมาเลยนี่ โอเค เฮ้ย ถือว่าได้อยู่ เหมือนเมื่อกี้ครั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครั้ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็ยี่สิบกว่าดอก เราผ่านมาครึ่งทางละ ครึ่งทางแล้วเราเสียกุญแจไปแค่ประมาณห้าสิบเอ็ดดอก เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ ห้าสิบเอ็ดดอกผ่านไปครึ่งทางแล้วอะ สวยอยู่ มา อโลนิโรอีกอันนึง เฮ้ย ลุ้นว่ะ ไอ้กะ ไอ้กิจกรรมรอบก่อนที่เป็นไอเซนผมเติมไปตั้งเป็นพันเลยนะ กว่าจะ กว่าจะได้ อันนั้นคือแบบเกลือจัด เกลือหนักมาก ส่วนของงินอ่ะ อันนั้นคือได้เร็วหน่อย ของงินก็คือไม่ต้องเติมแยก เติมแค่รายวันกับเก็บของกิจกรรมก็ครบแล้ว อันนี้ก็ขอให้มาเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มอีก มา เมื่อกี้มันก็ เออ เมื่อกี้มันขอบ เมื่อกี้มันนอกหรือในวะ เมื่อกี้น่าจะเป็นนอกมั้ง ต่อไปก็เอาใน เมื่อกี้มันเป็นในสองแล้วก็นอกสองแล้วใช่ไหม ต่อไปมันต้องเป็นในแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห สุดยอด ไม่มีเพชร ไม่มี pattern ไม่มี pattern อะไรเลย โอเค เฮ้ย ลุ้นชิบหาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบครั้งก็หมดไปสามสิบ ก็ถือว่ารับได้อยู่ ไม่เป็นไร ต่อไปเอาเป็นเศษแดงก่อน มา เศษแดงห้าเศษนี้มีมูลค่าประมาณเป็นร้อยเลยนะ เป็นหลักร้อยนะ ถ้าเราเติมเอาในเกมอ่ะ ก็ตีไปประมาณรายวันมันประมาณสามสิบอ่ะ สามสิบได้หนึ่งอัน สามห้าสิบห้า ห้าอันเนี้ยประมาณร้อยห้าสิบบาท มา เมื่อกี้มันลืมอีกแล้วนอกหรือในวะ เออช่างมันเถอะ จัดปะ ผมเคยแบบเปิดแทบจะเหมากระดานก็มีนะ โอเค สวยอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เฮ้ย ลุ้นว่ะ เฮ้ย ลุ้นเอาเรื่อง ลุ้นเอาเรื่อง ชั้นเจ็ด เอ้ย ผมว่ามีโอกาสได้อยู่ โอเค อยู่มา อันนี้เอาเป็นของกิมจอแล้วกันนะ ตอนนี้เรามีอยู่ห้าอัน ผมไปเปิดจากเอาไอเนี่ย เอาไอเนี่ยไปเปิดเอานะ เพราะตอน เพราะเราไม่มีอันนี้อยู่แล้ว มา ผม ผมจะเอาห้าดาวกิมจอด้วย แล้วก็ปลุกตื่นอาวุธด้วย เพราะห้าดาวมันได้ damage เพิ่มขึ้น มา ลุ้นว่ะ แต่เมื่อกี้มันอยู่ขอบนอกมา สามสี่รอบแล้ว ขอบในมันจะมีบ้างไหมเนี่ย ขอบในมันเหมือนมีรอบแรกๆแล้วก็หายไปเลยอะ เอ้ย ไม่ออกจริงดิ ไม่นะ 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 โอ้ย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เปิดไปสิบสี่ครั้ง เฮ้ย ได้อยู่มา อันนี้เหลืออีก เอ่อ สาม ประมาณสามสิบเอ็ด หรือสามสิบสองวะ น่าจะประมาณสามสิบสองมั้ง สามสิบสองครั้ง ใช่ไหม สาม สามสองหรือสามสามวะ ประมาณสามสิบสองได้มั้ง สามสี่ห้า ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อันนี้สามสิบ สามสิบ โอ้ยยังไงก็พอว่ะ เหมา ต่อให้เหมาทั้งกระดานอะ ต่อให้เหมาทั้งกระดานเลย อันเนี้ย มา เหมาทั้งกระดานยังไงกูก็ได้ฟรี ยังไงกูก็ได้อยู่แล้ว จะบอกได้ฟรีก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราเติมจากรายวันอยู่แล้ว อย่างน้อยเราไม่ต้องเติมเพิ่มนะ มา เฮ้ย โชคดีไปว่ะ คลิปนี้ นึกว่าจะแบบต้องเกลือไปเติมเพิ่มหลังกิจกรรมนี้แล้วนะ มา โอเค แต่ว่าได้ ได้ก่อนก็ดีนะ จะไปเปิดเอาอันอื่นอีก ยังมีอันอื่นที่ต้องเอาอีกนะ skin อ่า skin ไม่ทำให้เก่งขึ้นนะ แต่ว่าเพื่อความเท่ เฮ้ย พูดเล่นไม่ต้องเหมาก็ได้มั้ง โอ้โห กี่ครั้งเนี่ย สาม เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สิบสี่ ครั้ง โอเค ถือว่า ตอนแรก สองร้อยสิบ ดอก แปลว่าเราหมดไปประมาณร้อย อ่า ร้อยแปดสิบ กว่าๆมั้ง เออ ก็ลองเม้นดูแล้วกันนะ ว่ามันเหลือเท่าไหร่ก็นั่นแหละ ขี้เกียจนับ ก็ต่อไปอันที่เราจะเอา ถ้าให้เลือกระหว่างอันนี้ อืม กับอันนี้ ผมเลือกอันนี้ดีกว่าวะ หรือว่าเราควรไปเอาอันอื่นก่อนวะ มันมีอยู่ สองสาม อันที่เราอยากได้อะ มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ มีอยู่สามชิ้นที่อยากได้นะ แต่ว่าอาวุธต้องมาก่อนวะ มา เฮ้ย ขออีกหน่อยได้ไหม ขออีกหน่อยได้ไหม เอ้ย จะหมดแล้ว ให้หน่อย ไม่ได้หรือไง โอเค เอ้ย ถือว่าอันที่เหลือเป็นของแถมไปแล้วกันนะ เป้าหมายเราบรรลุแล้วตอนนี้ มา ไม่รู้จำไม่ได้ว่าได้อะไรบ้าง รู้แต่นี่ โทเซน ไอซิน ไม่ใช่ไอซิน อ่า skin ไอเซนคาราเมะ แล้วก็เศษนี้มา สามสิบสอง กล่อง มา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เศษแดงกี่อัน ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ่อ เฮ้ย ไม่มีเลยจริงอะ หรือว่ากล่องนี้มันไม่ได้มีเศษแดงวะ อ้าว ไม่มีเลยเหรอ ไม่แปลว่ามันไม่ใช่ น่าจะใช่กล่องเศษแดง เพราะปกติมันต้องออกบ้างสักอันแหละขนาดนั้นอะ โอเค แล้วก็มีหินอันนี้ได้นี้เพิ่มมา อันนี้มาหก อันนี้หมวก อันนี้มาแปด แล้วก็ตอนนี้เรามีดองจากของฟรีกับเติมรายวันมา สามสิบแปด อันละ เดี๋ยวรอวันสุดท้ายของกิจกรรมเหมือนเดิม เราจะทำการถลุงแบบคลิปนี้เลย มา เดี๋ยวนี้เราต้องมาอัพตัวละครนิดหน่อย จัดไป เพิ่มความเร็วนิดหน่อย ปั๊บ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  น่าจะพออยู่ โอเค อันนี้เป็นสีม่วง skin ไอเซน ไอ skin โทเซนผมว่าเท่ดีนะ ที่จริงมันควรจะมีไอ เอ่อ โทเซนเวอร์ชันสองอะ ร่างที่มันเป็น เนี่ย ร่าง ร่างที่แบบอย่างนี้เลย อย่างที่เห็นอยู่เนี่ย ร่าง ร่างเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันข้างในดีกว่า แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่า skill มันไม่เปลี่ยนนะ มันแค่เพิ่มความเท่เฉยๆ แค่นั้นแหละ ทุกตัวแหละ ทุกตัวละครจริงๆอะ skin ไม่เปลี่ยน เอ้ย skill มันไม่เปลี่ยน ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย status อะไรเหมือนเดิม แค่สวยงามเฉยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราขอเคลียร์พวกนี้ก่อน อ่า แล้วก็อันนี้อย่างที่ผมบอกหน้านี้ผม อ่า อุปกรณ์ผมจะอัพเป็นของไอเซนก่อน เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปอัพของเนลข้างล่างทีหลัง จัดมา จัดมา โอเค อันนี้หมดเรียบร้อยแล้ว เอ้ย นี่เรามีอันนี้อยู่ นี่ เปลี่ยน skin เพื่อความหล่อเท่ แล้วก็กรอบต้องเอาให้มันเป็นช่วงธีมนี้ก่อน อ่ะ ฮาโลวีน จัดไปสำหรับผู้คุมกฎโทเซนคานาเมะ นี่ ผมว่าร่างมันดูตัวเล็กลงอ่ะ อันนี้มันตัวใหญ่จากเสื้อกับกางเกงที่แบบดูรกรุงรังไปหน่อย แต่ร่างนี้คือแบบ น่าจะขยับถนัดขึ้นเยอะ แต่ว่าธีม เอ่อ ชุดของหัวหน้าหน่วยกับชุดของฮูเอกุมุนโดผมว่ามันคล้ายๆกันนะ ไอเซนมันน่าจะแบบเอาไป นั่นแหละมัน จะบอกว่ายังไง มันเอาไป adapt คล้ายๆกันอะ ธีมมันจะเป็นแบบเนี้ย สีเสื้อสีขาว หลักๆก็คือเสื้อ เสื้อจะเป็นสีขาว กางเกงก็เป็นสีดำ โทเซนจะเป็นสีดำเหมือนกางเกงเดิม แต่ว่างินมันเปลี่ยนเป็นกางเกงขาวอะ แต่ว่ามันดูเท่ดี มันเท่ไปอีกแบบหนึ่งเอาจริงๆ ไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่ควรจะมี skin มันควรจะเป็นตัวละครใหม่ระดับ ยู อาร์ เว้ย ต้องเข้าใจหน่อย เป็นแบบสง เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวละครใหม่ไปเลยอ่ะ เป็นตัวละครที่แบบ ตอนที่ เอ่อ ตอนที่ทรยศไปแล้วอ่ะ เออ มันควรจะเป็นร่าง มันควรจะเป็นตอนอย่างนั้นเลย ผมว่ามันน่าจะดีกว่า มันจะได้ทำให้พวกเนี้ยมีบทบาทหน่อย อย่างโทเซนอ่ะ ผมว่ามันก็ ตัวละครมันน่าจะควรมีร่างใหม่ เอาจริงๆอ่ะ เออ ตามความคิดของผมอ่ะ ทั้งสองตัวมันควรจะมีร่างใหม่ทั้งสองอัน อย่างไอเซนอย่างเงี้ย แม่งยังเอามามีทุกร่างเลยไอเซน มีร่างปกติ มีร่างนี้ แล้วก็มีร่างที่แบบ ที่มันบอกอะไรเหมือนจะเป็นดักแด้ก่อนใช่ไหม ที่เป็นใส่หน้ากาก แล้วก็ ไม่ใช่ มันไม่เชิงใส่หน้ากากสิ ในเกมมันจะเป็นแบบเหมือนตาสีม่วงๆ แล้วแบบ ยาวๆหน่อยที่เป็นดาบอะ เออ ที่เป็นดาบติดกับมืออะ และอีกร่างนึงจะเป็นร่างผีเสื้อ เออ นะ ไอเซนมันยังมีตั้งหลายร่างอะ แต่ว่าทำไมไอสองตัวนี้มันมีแค่นี้ ทั้งที่มันควรจะมีบทมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดู อ้าว ทำไมอันนี้มันไม่เปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนพื้นหลังให้เหรอ ต้องเอานี้ดิ เออ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกก่อน โทเซนคานาเมะ นี่ นะ มันก็ดู ผมว่าดู มันดูตัวเล็กลง <laughs> เฮ้ย ตัวละครมันดูตัวเล็กลงอย่างวะ โทเซน แต่ก็ เท่ดี ถือว่ายังเท่อยู่ คงไม่ไปรีวิว skill ให้ดูนะ เพราะว่ามันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมตั้งแต่งิน ตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่งิน ตั้งแต่ไอเซน อะไรพวกนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นอิจิโกะ อิจิโกะ skill น่าจะเปลี่ยนอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด skill เปลี่ยนอยู่จากร่างแรกมันเป็นเกสกะเทนโชสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าหรือสีขาวนี่แหละ ส่วนพอร่างหลังๆก็จะเป็นบังไคเป็นสีดำ ที่จริง เอ่อ ตอนแรกผมเห็นว่ามันจะมีเป็น skin มั้ง ถ้าจำไม่ผิดได้เป็น skin อิจิโกะร่างใส่หน้ากาก แต่ว่านะ อาจจะเป็น fake news ก็ได้ เห็นในกลุ่มเขา โพสต์มาอยู่คลิปหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ก็ เนี่ยฮาโลวีนก็ไม่มีมา ก็นี่แหละ เป็น fake news แล้วกันนะ แล้วก็ เอ่อ มีอะไรกัน วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง น่าจะมี ประมาณนี้แหละ เป็นการแค่มา ถลุงเปิดอันนี้เฉยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้ผมมีแผน อ่า มีแผนจะปั้นมัตสึโมโตะนะ ก็คือเดี๋ยวเราเอาให้มันสุดไปเลยนะ ก็คือเดี๋ยวทำให้มันสุดอ่ะ เออ สุดเท่ากับตัวปัจจุบันอ่ะ ก็คือผมจะเอาเข้าทีมหลักไว้เล่นกับเนล อาจจะเอาไว้เข้าแทนอุนคิออร่า อ่า อุนคิออร่า วี หนึ่ง เออ เพราะตอนนี้มันมีกิจกรรมอันนี้มาทั่วโลกชิงแชมป์อันนี้ เราอาจจะเอามาเล่น อ่า เนี่ยผมจัดทีมไว้เรียบร้อยแล้ว หก เออ ไม่ใช่หกสิ ห้าทีม เออ อันนี้ผมอยู่แรงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ มันมีให้จัดห้าทีม ผมว่าจะปั้นมัตสึโมโตะมาไว้ยื้อแนวหน้า เป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งอย่างน้อยเอาไว้ เอ่อ เอาไว้เป็นตัวแท้งไว้แบกหอของ หอหงอีกอันนึง เออ ก็คือให้เนลเป็นแท้ง ไอ้ให้เนลเป็น damage ให้มัตสึโมโตะเป็นแท้ง มันควรจะแต่ละหอมันควรจะมีสองตัวละครที่เป็นตำแหน่งอย่างนี้นะ ก็คือมีแท้งกับ damage อย่างละอัน มันจะได้ผ่านแบบง่ายๆหน่อย แต่ว่าหอ หอเต่านี่คือแบบ จะว่ายังไง หอเต่าแม่งยังไม่มีตัว damage เลย มีแต่ตัวแท้ง ส่วนอย่างหอ หอเสือนี่คือแบบแม่งก็มีแต่ damage ไม่มีแท้ง หอเต่ามีแต่แท้งไม่มี damage เออ หอมังกรก็เหมือนกัน หอมังกรยังมีแบบ นอยโทล่า ของมังกรยังมีนอยโทล่าเป็นแท้งได้เพราะมันตายเกิดแล้วก็มีโยริจิที่แบบบล็อกรัวๆก็นี่แหละประมาณนั้นทีมเราก็จะเป็นสามทีมหลักๆไม่ใช่สามทีมหลัก เอ่อจะบอกว่าสามทีมหลักก็ใช่แหละแต่ว่าทีมอื่นมันก็เฉลี่ยเฉลี่ย damage กันอะอย่างเนี้ยหกแสนใช่ไหมวะหกแสนสี่แสนนี่น่าจะเป็นทีมกากสุดละสี่แสนแต่ก็เราเอามาเน้นเป็นแบบ turn แรกใช้ skill แล้วเราเน้นความเร็วก่อนมี skill turn แรกแล้วก็มีอัตราคีก็น่าจะพอสู้กับทีมกระจอกสุดของอีกฝั่งหนึ่งได้อยู่แล้วก็เป็นทีมของกิมจอจะเป็นทีมเสือ อันนี้ก็จะเป็นทีมค่อนข้าง damage หน่อยแนวหน้าจะเป็นตัวแท้งแต่อันเนี้ยมันผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอกเพราะว่าทีมนี้มันยังปั้นไม่สุดนะที่หลักๆเลยก็คือเราจะหวังไปสามทีมหลักๆมากกว่าก็คือจะเป็นทีมของเนลนี่จะเป็นทีมให้งินเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะเป็นตัวเอาฟูรี่จากอีกฝั่งหนึ่งมานะดูดฟูรี่มาให้เนล ulti แต่ที่จริงแล้วเราควร จัดงี้เปล่าวะ ที่จริงจะเอาอุนไอจะเอา อุราฮาระไว้แนวหลังมันก็ไม่ work อะมันควรอยู่แนวหน้าแต่ว่าถ้าเราเอาอย่างเงี้ยโล่ทีมเราที่ได้มันจะค่อนข้างบางหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าพึ่งพาเนลแล้วกัน ทีมที่สองจะเอาเป็นของอุนเคียวล่ากับพวกตัว damage ตัวหลังๆเอ่อหลักๆเลยอะ damage จะอยู่ที่ปู่กับ ซันเงสึกิมจออาจจะเอามาตี damage ด้วยแล้วก็ buff คีให้แนวหลังด้วยอุนเคียวล่าก็เป็นตัว tank กึ่ง damage เอ่อมายูริก็เป็น tank กึ่ง damage มัตสึโมโตะเป็น tank pure ๆแหละเป็นแท้งกับเป็นตัว support แล้วกันนะเป็นเพิ่ม debuff ให้อีกฝั่งหนึ่งลด damage ส่วนทีมสามก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่าเป็นทีมของไวอิจิโกะแล้วกันนะเรียกอย่างนี้แล้วกันก็คือจะเป็นพวกสี่ตัวสถานะแล้วก็เป็นอิจิโกะเอามา combo หอเสือเฉยๆเอามาให้มันเพิ่มโอกาสติดคีกับความแกร่งคีแค่นั้นแหละ ง่ายๆเลยส่วนทีมอื่นก็เป็นทีมจัดตามมีตามเกิดนะนั่นแหละช่างมันเดี๋ยวกิจกรรมนี้ใกล้จะเปิดแล้วเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีนะเอาจริงๆแต่ว่ามัน มันรวมหลายๆเซิร์ฟอะคนที่เล่นเซิร์ฟหลังๆอาจจะสู้ค่อนข้างลำบากหน่อย มาวันนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปการเปิดหา skin โทเซนคาดาเมะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม